ถนนหรือว่าหนทางที่เข้าไปในป่า เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเขาก็มีการตัดไม้ปกติ คือจั่งซัมเมอร์นั่นแหละ บัดนี้เฮาก็จะได้แบบผลพลอยได้ ผลพลอยได้ที่เฮาบ่ต้องกวาดไง ถนนเส้นนี้เป็นถนนส่วนบุคคลนะ ก็คือไผที่ใช้สัญจร หรือว่าใช้เข้าไป จั่งใดล่ะ ไปขนไม้หรือว่าไปตัดไม้ตัดหยังเนี่ย เข้าป่า เขาสิใช้ถนนเส้นนี้ก็คือจะเป็นพวกที่เพิ่นเฮ็ดป่านำกัน ถ้ามันตกแบบ บ่ถึงกับว่าตกหนักอะ ตกปกติเนี่ยก็จะซ่อยกัน ซ่อยกันแบบแทรกเตอร์ไผมันจั่งซี้มาซ่อยกัน แต่ถ้ามันแบบเป็นลักษณะของหิมะเปียกอะ มันบ่ไหวอีหลีอะ ก็คือรอ หรือว่าบ่มีการกวาดเลย ก็ปล่อยให้มันหนาเตอะอยู่จั่งซั้นล่ะ ถ้าเป็นช่วงที่แบบเขามีการตัดไม้อยู่ หรือว่ามีการจะลำเลียงไม้ออกจากป่า เฮาก็ได้เป็นแบบผลพลอยได้ <laughs> เขาใช้รถแทรกเตอร์รุ่นใหญ่ รุ่นที่แบบ ที่ทาง คือจั่งคล้ายๆ รถเทศบาลเขามากวาดยามมื้อเช้าอะ แบบมีปากสองข้าง แต่นี่รู้สึกจะเป็นปากเดียว ปากเดียวหรือปากหน้าใหญ่ ปากหลังน้อยประมาณเนี้ย เป็นรถเลนเดียวอะ เขามากวาดให้ เพราะว่าเขาจะเอารถเข้าไปรับไม้ในป่าเข้าโรงงาน ก็เลยเป็นแบบประหยัดน้ำมันไปได้เยอะเลย ประหยัดทั้งน้ำมัน ประหยัดทั้งแรงงาน <laughs> มันหนาว วันนี้มีแสงแดด มีดวงตะวันดวงใหญ่โผล่มาให้ชมโฉม แน่ ก็เลยเป็นนิมิตหมายอันดีที่เขาจะทำการกวาดถนนให้มันเรียบ เพื่อที่จะลำเลียงไม้เข้าไปโรงงานได้แบบสะดวกสบาย เพราะว่าถ้าพวกรถพ่วงหรือว่ารถที่เขาแก่ไม้อะ ติดหล่ม นั่นแหละ งานหนักเลยทีนี้ งานเข้าเลยแหละ บ้านไผบ้านมัน เสียงแทรกเตอร์ เฮือนไผเฮือนมัน งานหนักของช่วงหน้าหนาว งานหนักของแทรกเตอร์ก็คือจะเป็นนี่แหละ ถ้าเป็นหิมะ หิมะแบบนุ่มๆ ก็บ่เท่าใดนะ จะเป็นหิมะเปียกนี่เขาต้องใช้พลังงาน หรือว่าเขาต้องใช้แบบแรงดันที่มันแบบจั่งใดล่ะ เครื่องยนต์ก็คล้ายๆ คนคือกันแหละ ฮอดเวลาสึกหรอมาอิหยังซี้ ค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าซ่อมค่าหยังซี้ก็จะหนักเอาการคือกัน พามาเบิ่งถนนหนทางที่ต่างแดน <laughs> นี่แหละถนนเมืองนอก ถนนเมืองหนาวก็จะประมาณนี้แหละ เป็นลักษณะของเลนเดียวเนาะ เลนเดียว ถ้ามีรถสวนมาเนี่ยก็คือต้องจอด แต่ว่าถ้ากรณีแบบหน้าหนาวแบบนี้ส่วนมากก็เห็นกันไกลอะ เห็นไกลว่ามีรถมารถหยังก็มีหม่องหลบก็หลบ หลบรอกันก่อน มาแล้ว ต้นเหตุต้นเสียงมาแล้ว ก็คือกลับมาอีกด้านหนึ่งก็คือจะ น่าจะมีปากเดียวเนาะ ถ้ามีปากเดียวก็คือต้องจั่งซี้แหละ แล่นกลับไปกลับมาเอา มาแล้วเราก็ต้องถอย <laughs> ไปแล้วเด้อบาดเนี่ย